ว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆทุกคนนะคะเข้าสู่ร้านหนังสือnanmeebooksนะคะสยามพารากอนนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับเรามีกิจกรรมนะครับซึ่ง เริ่มสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกนะครับวันนี้เรามีหนังสือสนุกๆเลยจากการ์ตูนเล่มนี้ครับพี่จานชื่อเรื่องอะไรครับ
จนภายในแดนเงือก
ผจญภัยในแดนเงือกนะครับโดยเรามีเกมจับผิดภาพนะครับเรามีใบงานแบบนี้นะครับซึ่งจะมีจุดผิดอยู่ทั้งหมดสิบที่นะครับตอนนี้มีคุณหนูคุณน้องนะคะมาร่วมเล่นกันหลายท่านเลยนะครับทุกคนมีอาวุธคือดินสออยู่ในมือแล้วนะครับเราลองมาดูกันว่าการ์ตูนผจญภัยในแดนเงือกผลงานของปอบเปียะนั้นน้องๆจะหาสิบจุดที่ผิดนั้นครบหรือไม่ภายในเวลาสองนาทีถ้าใคร สามารถหาได้ครบสิบจุดก่อนจะรับไปเลยกล่องดินสอแฮร์รี่พอตเตอร์รางวัลที่หนึ่งของเรานะครับเรามาติดตามกันตอนนี้ทุกคนพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วขอเสียงด้วยค่ะ หนึ่งสองสามจบแล้วครับ อ่าทำเลยครับดูจากหน้าปกเลยครับ
เก่งจังเลยอ่ะ
ด้านนี้นะ
บอกไม่ทันเลยแล้วเก่งจังเลยอ่ะแป๊บเดียว
อ่านี่อะไรแนะนำได้นะคะเอาตรงไหนตรงไหน
สาม สาม
ครบแล้วครับ ยังไม่ได้การเท่านั้นแหละ ไม่มีดินสอ
เขียนชื่อด้วยเขียนชื่อด้วย เดี๋ยวรอเฉลยพร้อมกันเลยนะ
ไม่ติดอ่ะไม่ติดอ่ะคอม ครับ
โอ้ยเข้ามาคำไม่เก่งๆเลยติ๊กตอกติ๊กตอกเวลาเดินผ่านไปติ๊กตอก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  โอ้วันนี้เรามี Playgirl ด้วยเห็นไหมดูซิ Playgirl ของเรา มีการหัวเราะบอกน้องด้วย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก อ่ะพี่จะร้องเพลงให้กำลังใจนางเงือกเอ้ยกระต่ายลอยคอ น้องบอกว่าทำลายสมาธิมาก
นี่หายอะไรวะเนี่ย
เวลาผ่านไปหนึ่งนาที โอ้โหหนึ่งนาทีผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ ตอนนี้เราจะมีรางวัลพิเศษด้วยนะคะเพราะแอบเห็นอันนี้ที่ขั้นหนังสือนางเงือกนะเดี๋ยวลองดูซิว่าใครจะหาได้ ครบสิบจุดหรืออาจจะได้มากน้อยกว่านั้นเนาะ ขอฝากเลยนะครับสำหรับอาทิตย์หน้านะคะวันเสาร์อาทิตย์นะครับสัปดาห์หน้าเลยนะครับที่ยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบนะครับนี่ คุณ คุณปรแม่จันทาหรือป้าแว่นจันทร์เองเขาจะมาเล่านิทานเรื่องทำอย่างนี้ไม่ดีแน่ๆและทำอย่างนี้ต้องปรบมือให้อาทิตย์หน้าเจอกันนะจ๊ะเด็กๆนี่ อ่านได้สองหน้านะคะนี่ ส่งเสียงได้นะคะ ผ่านไปหนึ่งนาทีสามสิบวิโอ้โหอีกสามสิบวินาที ติ๊กตัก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 ขณะที่ร้านเราก็ยังขายหนังสือกันอยู่นะจ๊ะผจญภัยในแดนเงือกจ้ะ
เจ็ดแล้ว
มองกันตาเขเลยนะ น้องผู้ชายบอกว่าได้เปรียบกว่าเพราะว่ามีถึงสี่ตาด้วยกัน
อีกจุดหนึ่ง
สิบจุดให้อีกจุดหนึ่ง ใกล้แล้วใกล้หมดเวลาแล้ว อ่า สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสอง หมดเวลา โอ้โหเสียงหมดเวลานี่น่ากลัวมากเลยอาเขียนชื่อที่หัวหัวของใบงานด้วยนะคะ
แปด
ว่าเป็นน้องชื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวจะตรวจคำตอบไปพร้อมกันนะคะ และเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้องๆทั้งสามคนนะคะ น้องทีการน้องวีรการและน้องทีมสามคนที่มาแข่งกับเราในวันนี้ ผลก็ออกมาดังนี้ เดี๋ยวขอเรียนเชิญพี่จานเป็นคนแจกรางวัลให้น้องๆทุกคนค่ะ เย้
อันนี้ของใคร
เริ่มจากรางวัล
ที่หนึ่ง
ที่สามก่อนดีกว่าไหมอ่าที่สามได้ไปทั้งหมดคะแนนนั่นก็คือ
ที่สาม อะไรไม่รู้
แทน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 วีรการยังไงคะยกมือ เย่ อ่ารับไปเลยนี่ครับ
หันมาหาพี่หน่อย
เป็น หนังสือโกมินินะคะ เอาไว้อ่านคลายเครียดและก็รับไปเลย นางเงือกหนึ่งตัว
มีค่าหนังสือลูก
อ่าขอบคุณค่ะอ่าเดี๋ยวอยู่กับเราก่อนนะครับ
ครับ
ต่อไปคนที่สอง มีสองคน จะเป็นใครนั้น รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่
เฮ้ยบอกอันดับหนึ่งดิ
แทนแทนแทนแท
ก็บอกอันดับรองอันดับหนึ่งทีหลังก็มันมีสามคนก็รู้อยู่แล้วไง
น ทีการครับทีการโอ้โห
นี้ใช่ไหม
อ่าได้เล่มโปรดไปและโกมินิครับนิยสารเล่มโปรดหนึ่งเล่ม พร้อมกับ
ก็
นางเงือกอ่าขอบคุณครับ
ครับ
และที่หนึ่งโอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยสาวสวยของเราซูมหน้าไปเลยครับ น้องทีม
น้องเขามีบัตรสมาชิกด้วย
เก้าคะแนนเก้าคะแนนนี่รับไปเลยครับกล่องดินสอแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ
น้องเขามีบัตรสมาชิกด้วยให้ให้บัตรสมาชิกด้วย
อ่า และก็ได้รับเป็นสมาชิก nanmeebooks ด้วยหนึ่งใบ
ค่ะ
อ่าบัตรสมาชิก
แถมบัตรหลักบัตรให้แล้ว
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับกิจกรรมนะครับ สนุกสนุกจากร้านหนังสือnanmeebooks สาขาสยามพารากอนนะครับ กับหนังสือผจญภัยในแดนเงือกต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับฝีมือนักเขียนดาวรุ่งพุ่งแรงน้องปอบเปียนั่นเองนะครับ ซึ่งมีในเวอร์ชั่นของนิยายด้วยนะครับ มีทั้งสองเล่มเลยนะครับ ว่าจะเป็นผจญภัยในแดนเงือกเล่มหนึ่งและก็เล่มสองครับคุ้มสมบัติปลายทะเล และเล่มสามติดตามกันเร็วๆนี้กับ หนังสือเรื่องไขปริศนาเมืองเอลนั่นเองนะครับรับรองเล่มสามสนุกแน่นอนสำหรับวันนี้พบกันใหม่อาทิตย์หน้าอย่าลืมกิจกรรมของเราในอาทิตย์หน้านะครับ กับการเล่านิทานเรื่องทำแบบนี้ไม่ดีแน่และ ทำดีอย่างนี้ต้องปรบมือให้โดยพี่จานอาทิตย์หน้าค่ะ เย้